ในตัวอย่างนี้นะคะเป็นการหาปริพันธ์ของ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ แล้วก็บริเวณ r ของเราเอาเฉพาะบริเวณในจตุภาคที่หนึ่งนะคะ ที่ล้อมรอบด้วยวงกลมรัศมีสองหน่วยจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดนะคะ แล้วก็แกน x แล้วก็แกน y นะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้วาดไม่ยากค่ะ ก็ได้หน้าตาดังรูปนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าตัวถูกหาปริพันธ์เนี่ยก็คืออยู่ในรูปของมีพจน์ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ แล้วรูปที่หาปริพันธ์เนี่ยเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทำการหาปริพันธ์ในระบบพิกัด เชิงขั้วนะคะทำได้ดังนี้ค่ะ โปรดสังเกตนะคะ สมการที่ให้มาเนี่ย x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่เราแปลงเป็นพิกัดเชิงขั้วนะคะ ก็ได้เป็น r เท่ากับสองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เป็นไงคะ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองเราก็จะเปลี่ยนอยู่ในเทอมของ r นะคะ ส่วน dA ก็ r dr แล้วก็ d theta เพราะฉะนั้นจากตัวแปร x y เราก็จะเปลี่ยนเป็น r กับ theta ให้หมดนะคะ แล้ว r เราจากไหนถึงไหนล่ะ น้อยสุดเป็นศูนย์ถึงมากสุดก็บังเอิญเป็นค่าคงตัวนะคะ ก็คือเป็นสอง แล้วเซตาของเราก็อยู่ในจตุภาคที่หนึ่งก็ศูนย์ถึงพายส่วนสองนะคะ จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาง่ายใช่ไหมคะ เราก็ทำการ หาปริพันธ์หรือ integrate ตรงนี้ r กำลังสองเราก็จะได้เป็น r กำลังสามส่วนสามเดี๋ยวเราจะแทนค่าจากศูนย์ถึงสองนะคะ แล้วก็ d เซตาค่ะ ทีนี้จะเห็นว่าเป็นไงคะ เดี๋ยวเราก็ แทนค่าเสร็จมันก็จะได้ค่าคงตัวใช่ไหมคะ ก็คือแปดส่วนสามเราก็ดึงออกมานอกการหาปริพันธ์เลยค่ะ แล้วตรงนี้เราก็จะได้ออกมามีค่าแปดส่วนสาม integrate ตัวนี้เราก็ได้เซตานะคะ เดี๋ยวเราก็แทนค่าจากศูนย์ถึงพายส่วนสองค่ะ นะคะ แล้วเราก็ได้ออกมามีค่าเป็น สี่พายส่วนสามค่ะ